ครับสวัสดีครับพันเอกวัฒนาจันทร์จิตครับผู้จัดการทีมนิด เดวิสคัพทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราเดินทางมาแข่งกับทาง เดนมาร์กนะครับที่ประเทศเดนมาร์กนะครับ โดยภาพรวมนะครับโดยสรุปนะครับก็คือมองภาพเรื่องของการเล่นของนักกีฬานะครับก็ถือว่าอยู่ในความ ประทับใจครับเพราะว่านักกีฬาทุกคนหรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยตั้งใจที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดและอย่างน้อยวันนี้นะครับถึงแม้เราจะแพ้แพ้นะครับแต่เราก็ได้แต้มกลับมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของประสบการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆที่นักกีฬาได้รับนะครับหรือว่าการแสดงออกหรือว่าการตีวันนี้ จริงๆแล้วเราเชื่อมั่นว่าเราชนะได้นะครับแต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบอีกนิดเดียวแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราสู้เขาได้ทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังรอคอยเวลาว่าสักวันหนึ่งนะครับเร็วๆนี้เราคงจะมีโอกาสนะครับซึ่งคาดว่าในอนาคตนะครับทีมเดวิสคัพนะครับถ้าเกิดเป็นชุดนี้หรือว่ามี new gen ขึ้นมาอีกนะครับเราเชื่อมั่นว่าเราสู้ได้อย่างที่ภาพที่เห็นว่าวันนี้นะครับที่เห็นภาพว่ากสิดิตสามารถชนะได้จริงๆเขาเกือบจะชนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่วันนี้เขาก็ยังชนะได้เพราะบอกแล้วว่าเรามาเพื่อมีชัยชนะกลับไปไม่ต้องการแพ้หมดนะครับก็ถือว่าวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางท่านนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสประเทศไทยท่านสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนะครับพรชัยศักดิ์อุดมแล้วก็ คุณธนุวรรณสุขแล้วก็สปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นปตทหรือว่าทางกองทุนพัฒนาหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับที่กรุณาสนับสนุนนะครับและเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ต่อไปนะครับแล้วก็เชื่อว่าทีมนี้นะครับจะเป็นทีมที่ดีต่อไปในอนาคตครับกราบขอบพระคุณครับ